สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อิฟก็เพิ่งได้รับสินค้ามาจากเมื่อกี้เลย คือยาสีฟันนะคะ จาก บริษัทนะคะ MGI Supply จำกัด เดี๋ยวจะมา แกะดูในกล่องกันนะคะว่าคืออะไรเนาะ แต่เจ็บใจสภาพทำไมห่อแบบนี้อ่ะ ดีไม่ทุบทั้งกล่องเลยอ่ะ ห่อดีอยู่นะ เดี๋ยวมาเช็คก่อนว่าเราสั่งยาสีฟันไปมันจะตรงปกให้เราไหม สั่งของแต่ละทีนะคะ มันก็ต้องเช็คความละเอียดอ่อนนิดนึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เช็คสินค้าก่อนนะ แทนแทนแทน นี่ไงคะ ยาสีฟันนางงาม ทูเพสไว้จะไว้พัดนะคะ อ่านผิดอีกแล้ว คือที่อีฟเนี่ยสั่ง ลองสั่งกับทางบอสนวัตนะคะ ถ้าใครสนใจ ไปสั่งได้ที่ TikTok Shop นะคะ ราคา 159 บาทนะ คือที่อีฟซื้อมาเนี่ย จะมารักษา สุขภาพเหงือกนะคะ นี่เป็นโรคเหงือกไปในท่านนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนรังเกียจหรือบูลลี่อะไรก็ตามนะ หมดหนทางรักษาก็ยังไม่ได้มีโอกาสไป หาหมอนะคะ เปลี่ยนวิธีการแปรงฟันก็แล้วนะ เปลี่ยนแปรงสีฟันก็แล้วนะ เปลี่ยนการอมเกลือก็แล้วนะ ลอง พูดว่าไงดีอะ แปรงฟันแล้ว เลือดก็ยังออก ยังไงดีอะ คือถ้ามาสุดจะทนหรือจะไม่ไหวยังไงก็เดี๋ยวว่าจะไปหาหมอนะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะคะ ลองดูนะ หลอดเราดูขนาดหลอดก่อนสิ159 บาทมันจะย่อมเยาขนาดไหนนะคะ คือความรู้สึกอะ ครั้งแรกที่ไม่เคยสั่ง กับทาง TikTok Shop เลยนะ คือมันประเมินประมาณเก๊ๆกังๆอะ สั่ง กดสั่งยังไงวะต้องโอนตังไหมนู่นนี่นั่น ปลายทางไหมนู่นนี่นั่นก็คือกดอะไรไม่เป็นเลยอะ จะเรียกว่าสมุสมะ ก็ได้นะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูก่อน นี่เลยขวดขนาดนี้เลย เดี๋ยวจะลองรักษาดูนะ เผื่ออาจจะแก้โรคเหงือกปลาดิท่านได้ด้วยนะ